สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น สภาวะจิตเขามีกำลังมาก เนื่องมาจากการสั่งสมการปฏิบัติสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ เขาจะชอบบรรยากาศที่มีความสงบ บรรยากาศที่มีความเป็นกันเอง เขามักจะชอบที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์คิดค้น หรือทำสิ่งที่ตัวเองรัก เช่น การทำอาหาร การเล่นดนตรี การวาดรูป หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่เขาไม่เคยไปมาก่อน เพราะบรรยากาศเหล่านั้นที่เขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีความสงบ เขาจะรู้สึกมีกำลัง ความคิดเขาจะได้รับการปลดปล่อย หลายครั้งที่เขาสามารถขบคิดวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหายากๆจากการที่ได้ทำงานอดิเรก การเดินทางท่องเที่ยวหรือทำในสิ่งที่รักครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของงานอดิเรกนะครับ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่สำคัญของผู้ที่ต้องการความสำเร็จในชีวิต หลายคนไม่มีงานอดิเรกก็อาจจะถูกมองว่าผิดปกติ และยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าเขาจะไม่สามารถใช้ศักยภาพสูงสุดของจิตได้เลย บางทีโอกาสที่คนเราได้รับการพักผ่อน ได้เดินทาง ได้ทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นการฟื้นฟูศักยภาพทางจิตที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ คนส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถทำจิตให้ว่าง จนถึงระดับการเกิดปัญญาญาณได้ งานอดิเรกก็คือกุศโลบาย ที่จะดึงจิตให้เลิกหมกมุ่นกับสิ่งที่คิดแล้วปล่อยวาง จิตส่วนนั้นก็จะได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ และปัญญาญาณก็จะผุดขึ้นมาในขณะที่จิตว่าง ไม่ใช่ตอนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกวุ่นวายและยุ่งเหยิง เพราะปัญญาในระดับนั้นเป็นส่วนลึกของจิตใต้สำนึกครับ เมื่อจิตว่างก็จะเปรียบเสมือนน้ำที่ใส ไม่มีตะกอนขุ่น จะเกิดการหยั่งรู้ มองเห็นความเป็นจริงที่อยู่ลึกลงไป เพราะ เมื่อจิตได้รับการพักผ่อน ก็จะแสดงศักยภาพ ออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ ดังนั้นขอให้ท่านผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ท่านมีสมาธิจิตและมีกำลังจิตที่ดีอยู่แล้ว ได้หางานที่ท่านรัก กิจกรรมที่ท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การร้องเพลง การประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ งานเขียนหนังสือ การทำอาหาร การปลูกต้นไม้ แม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวไปพักผ่อน สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ การพัฒนาพลังจิตของท่าน ขอให้ท่านใช้โอกาสเหล่านี้ พัฒนา กำลังจิต ใช้งานอดิเรกให้เกิดประโยชน์ เพื่อนำมาซึ่งความคิดใหม่ๆ ศักยภาพใหม่ๆ ที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเอง และแก่ส่วนรวมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ